ทีนี้มาดูบนฝั่งกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
ได้รับผลกระทบกันไปอย่างที่น้ำท่วมสงขลา ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ แต่ว่าต้องเผชิญน้ำท่วมตั้งแต่โน้นเลยนะ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ตอนนี้ได้ประกาศธงเขียวปลอดภัยทุกชุมชนแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้การให้ความช่วยเหลือก็ลงไปเรื่อยๆ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม แล้วก็ราคาสินค้าในพื้นที่ของสงขลากำชับด้วยนะครับว่าให้หน่วยงานเร่งระบายน้ำสั่งพาณิชย์ตรวจเข้มห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าช่วงน้ำท่วมเด็ดขาดครับ โดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เน้นย้ำละครับให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดโดยเฉพาะชลประทานที่เป็นหน่วยงานหลักในการระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่โดยเร็วและคาดว่าจะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะสามารถระบายน้ำออกได้ทั้งหมดสั่งการให้หน่วยตรวจสอบความเสียหายของพื้นที่การเกษตรปศุสัตว์และด้านอื่นๆรวบรวมข้อมูลนำไปสู่การเยียวยาครับ ทีนี้จากการรายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมจังหวัดสงขลาครั้งนี้มวลน้ำทั้งหมดไม่ได้เกิดจากน้ำล้นในคลองสายหลักนะครับแต่ว่าเกิดจากฝนปริมาณฝนมีมากในรอบหลายปีสูงสุดก็อยู่ที่อำเภอเมืองปริมาณน้ำมากถึงสองร้อยมิลลิเมตรครับทำให้ระบายลงสู่คลองสายหลักไม่ทันครับ ส่วนในพื้นที่เศรษฐกิจโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่การระบายน้ำเป็นไปอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงสี่ชั่วโมงในการระบายน้ำก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติก็ไม่ทบกระทบต่อการท่องเที่ยวไม่กระทบต่อการท่องเที่ยวดังนั้นภาพรวมในจังหวัดสงขลาหลายพื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับมีเพียงพื้นที่รอบนอกที่น้ำท่วมขังนะคาดว่าจะสามารถระบายได้หมดนะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับ สำหรับการออกตรวจปริมาณสินค้าและอาหารในสภาวะวิกฤตสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็จะทำหน้าที่ออกตรวจสอบสินค้าในตลาดและก็ร้านค้าควบคุมให้ผู้ประกอบการและร้านค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้ารวมถึงตรวจสอบปริมาณสินค้าอาหารให้มีความเพียงพอต่อความต้องการซึ่งจากการตรวจสอบราคาสินค้าตอนนี้ยังคงที่นะครับมีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ
ทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่ที่ห้า แปด และสิบสี่ ตำบลท่าช้างโดยนายวิทยาทิพมณีนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างบอกว่าพื้นที่หมู่สองหมู่ห้า แปด สิบสอง และสิบสี่ เป็นพื้นที่รับน้ำรอระบายลงคลองรอหนึ่งก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาแต่เนื่องจากว่าปีนี้ปริมาณฝนตกหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะก็เลยทำให้น้ำระบายไม่ทันเออเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจากการสำรวจก็ยังไม่มีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายหนักนะคะส่วนใหญ่ก็มีเพียงของใช้ในครัวเรือนเท่านั้นค่ะ
อืม อื
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเร่งระบายน้ำลง
ม
คลองรอหนึ่ง
อ่าครับ
นะคะซึ่งเป็นคลองเนี่ยที่สามารถรับน้ำแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดีมาตลอดแต่ต้องยอมรับปีนี้นะฝนเยอะจริงๆ
อืม อ่า อ๋อแล้วเมื่อกี้ดูปริมาณดิคุณจิตนา
ค่ะ
น้ำท่วมถนนอย่างกับกรุงเทพมหานครเวลาตกลงมาโครมๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เออนะฮะระบายไม่ทัน ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับระดับน้ำคลองรอหนึ่งและคลองอุตภเปาเริ่มทรงตัวนะครับต่ำกว่าตลิ่งเนื่องจากยังไม่มีฝนตกหนักลงมาเพิ่มครับการไหลของกระแสน้ำในคลองทั้งสองระบายได้ดีนะครับทางชลประทานได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงตรวจวัดระดับปริมาณน้ำการไหลเป็นระยะเพื่อติดตามเฝ้าระมัดระวังสถานการณ์ขณะที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่เองก็ได้ประกาศฉบับที่สองลดระดับการเตือนภัยแล้วนะครับสัญลักษณ์เขียวทุกชุมชนตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้